สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับสิพานะครับ มาชมนะครับ การเกี่ยวข้าวนะครับ มาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับ เบิ่ง มื้อนี้นะครับได้คิวว่างนะครับเดี๋ยวมาเกี่ยวข้าวอยู่ตรงหน้าอาจจะมืดจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเป็นรายละเอียดเป็นจังไดนั่นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับรถเกี่ยวกำลังจะลงนะครับเพื่อจะลงไปตรงหน้านะครับ เป็นตาย้านบ่ครับ ตอนกลางคืนบ่มีแสงไฟครับ รถเกี่ยวนี่นะครับก็ ถือว่าเป็น อุปกรณ์หาเงินอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่คนตอนนี้นะครับ ส่วนใหญ่แพร่หลายนะครับเพิ่นก็ได้ใส่เครดิตนะครับ ไปออกบางคนมีเงินสดก็ ไป ใส่เงินสดในการออกนะครับ บางเที่ยตัวน้อยตัวใหญ่แล้วแต่นะครับ ราคาล้าน2ล้านว่ากันไปนะครับ ซึ่งนะครับภายในเดือนหนึ่งของการเก็บเกี่ยวนะครับก็สามารถทำเงินได้หลักแสนถึงล้านเลยทีเดียวนะครับก็เป็นที่นิยมนะครับของคนที่พอจะมีทุนนะครับ ในการ มีทุนมีกำลังนะครับ ในการจะมีศักยภาพในการผ่อนนะครับ ในการซื้อนะครับ บางคนกับผ่อนบางคนก็ซื้อสดนะครับเนาะแต่ว่าสมัยนี้ก็หายากอยู่ครับเงิน2ล้าน2ล้านที่จะคันบ่รวยแฮกคักนะครับก็จะอาจจะซื้อบ่ได้นะครับ อาจจะใส่เครดิตนะครับ ในการ กู้นะครับ เอานะครับผม การ รายได้เพิ่นดีอยู่ครับ ปีต่อปีหนึ่งนะครับ แต่ว่ากะมันสามารถหาเงินในหน้าเดียวครับไอ เดือนเดียวมันเป็นหน้าเดียวนะครับ กะสวรรค์เพิ่นอยู่ครับ ครับและตอนนี้ก็ถึงที่ตรงหน้าแล้วนะครับ แต่งสีหน้าไปหอนู้นไกลๆนะครับ อันนี้ก็ยามมันขึ้นจะไม่ค่อยเห็นปานใดเนาะครับเนาะเพราะว่ารถเกี่ยวก็สะดวกช่วงยามมันขึ้นครับเพราะว่าการทำงานเบิดมือครับก็ได้คิวตามเวลานี้นะครับก็เลยต้องมาเกี่ยวครับ นี่ครับตอนนี้รถเกี่ยวกำลังลงหน้าครับ ก่อนเกี่ยวนะครับเพิ่นก็จะมาเอาไม้นะครับมาเคยมาเนอะนะครับภาษาอีสานมาเนอะเขามาเนิงเขาล้มลงไปแบบนี้นะครับ เพื่อนะครับป้องกันเขานะครับที่จะมาติด คันแท้นะครับมันจะเฮ็ดง่ายนะครับให้มันล้มลงไป เพื่อที่จะให้มันถือปากเกี่ยวของรถนะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง ให้บ้านเขาจะมาเนอะเขานะครับ เนอะก็คืออาจจะเป็น พักเขาให้ล่มไปอีก พักเขาลงไปในไฮนะครับก็อันนี้บอกแบบง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับ
ออกไปรถไถดีกว่า
นะครับ ห้อยเกี่ยวนะครับคือเกี่ยวไปหมาดๆนะครับแต่สังเกตได้ว่านะครับกับข้อเสียของรถเกี่ยวกับ กับก็คือคนเกี่ยวนะครับมันก็เฮ็ดให้เขาเหี่ยนำนะครับเพราะว่า เขาเวลาเขาพอเกี่ยวเนี่ยเขาก็จะบ่ค่อยแน่นปานใดนะครับเวลาถือไปซูนไปหยังจังซี่ก็ จะหลุดร่วงได้ง่ายนะครับ ก็สะดวกสบายแต่ก็ต้องทำใจในเรื่องของการเหี่ยครับ
โอ้ยเม็ดดำเลย ถ้าอะไรไม่จะเม็ดดำ
หน้านี่งามบ่ งามบ่หน้านี่ ครับผมตอนนี้ก็ใกล้แล้วแล้วนะครับ กผมกำลังจะเดินทางนะครับกลับขึ้นไปทั้งฝั่งนะครับ เพื่อที่จะ ก็รอรถเกี่ยวเกี่ยวเขาแล้วก็จะไปใส่รถขนทายนะครับ ก็มื้อนี้ก็พามา ชมพามาเบิ่งนะครับการ เกี่ยวข้าวโดยใส่รถเกี่ยวนะครับ สมัยแต่ก่อนก็ใส่คนเกี่ยวผมก็เคยเกี่ยวนะครับก็ รถ ข้อดีของรถเกี่ยวเนี่ยก็ ประหยัดเวลาครับ แต่ว่า ก็สิใช้ เงิน ในการเกี่ยวกับเทียบเบิ่งก็ถ้าเกิดเฮ็ดนำ คันแม่นจ้างคนก็ อาจจะ สูสีกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขายืนเขาบ่ล้มเนี่ยไร่ละ800นะครับ ถ้าเกิดเขาล้มเนี่ยก็เพิ่มมาอีก100นะครับ เป็นไร่ละ900ก็แล้วแต่หน้างานนะครับ ที่เจ้าของรถเพิ่นจะเว้าจะกำหนดราคานะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้นำ ข้าวมาเทใส่ลานเพื่อตากนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ พามาเบิงไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะถ้าเกิดมักหรือว่าชอบหรือว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับลาไปก่อนครับผมราตรีสวัสดิ์ครับอันนี้ก็ 3-4 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปนอนด้วยกันนะครับผมบ๊ายบายครับ